เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายลุงป้าน้าอาสุขูสุขคนครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเขาดงคือเก่าครับ เข้าป่าหาหน่อไม้ไร่ครับ ไปไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ หน่อแรกแห้งมัน <laughs> มาพ่อกะ เอาเลยครับ น้อยใหญ่บทสำคัญเอาก่อน โอ้ โอ้ขาวดีว่ะ นี่ขาวงามครับ โอ้ย มีคนมาก่อนแล้วเนี่ย มาผิดหรือมาถูกดอก มาบ่ทันเขาเลยพี่น้องเอ้ยผม เขาเอาไปหมดละ ไม่ไหม้นี่ ได้แต่นอซ้ำนี่แหละ เหลือตา อย่าเบิ่ง เบิ่งอีกจังหน่อยถ้าบ่คือก็สิได้ย้ายไปโซนใหม่ โอ้งามอยู่ครับ เขาบ่เห็น <laughs> มัน ดินมันโอบอยู่ เลิกเติบ โอเค เอาเหลือตา อืม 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 เหลือตาก็สวย ตายตายตาย คนเอาไปเมื่อพี่น้องเลย เดี๋ยวหาเลาะเบิกโซนนี้ก่อน อืมใครอยู่ อืม อืมงามอยู่ครับ โอ้ ขาว หน่อนางดิน อืม อืม อืมสวยๆ หน่อนางดินตัวนี้ เสียวได้บ่เราคือมีแต่หักไม้แท้ อ่ะถือว่าใช้ได้ งามครับขาวงาม เอายัก โอ้หน่อนางดินเพียบเลยว่ะ ท่านพ่อเขามาขุดเอาลงเนี่ย ข้าวซาบลาบอยู่ข้างล่าง โอ้ย มันยังกำลังใหญ่ครับกำลังยาว อยู่ใต้ดิน ตัวนี้มันรู้สึกว่าเอาง่ายอยู่ เดี๋ยวสิเอาให้เลิกที่สุดลองเบิ่งมันสิได้ยาวส่ำใด <coughs> หน่อนางดิน ได้ประมาณนี้แหละครับ ซับไปซับ ซับไปซับมาก หายไปที่น้อยน้อย <laughs> แต่ละหน่องามอยู่แต่ว่าหน่อยาก มันติดกอ เป็นตอ สุดท้ายได้สำนี้ นะครับ ได้อีกกลุ่มหนึ่งประมาณสิบกว่าหน่อครับมีแต่หน่อนางดินล้วนๆแต่ว่าหน่อน้อย มันซับได้แต่ปลายมันมันคาก่อ เอาโอเคครับบัดนี้ เดี๋ยวไปซ่อมกัน มาชมผลงานของมื้อนี้ครับ อลังการคือเก่าแหละครับมื้อนี้ มื้อนี้มีแต่หน่อนางดินพี่น้องเลย มีแต่หน่องามๆครับทั้งหน่อยาวทั้งหน่อสั้นหน่อสั้นกับตะมุตะมิ <laughs> พอดีกินพอดีหวานครับหวานหวานกรอบๆขาวๆงามๆครับผมหน่อนางดินล้วนๆมื้อนี้พี่น้องเลย ถือว่ามาถึกม่องครับป่านี้บ่เคยมาครับ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับนี่ก็ถือว่าหลายเติบเลย เอากลับแทบสิบ่ไหวแล้วล่ะครับ เครื่องกระสอบนี่ก็บ่แม่นน้อยๆแล้วครับ ครับครับบัดนี้มื้อใหม่เจอกันใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับ